สวัสดีครับ ผมบิวกิ้นครับ จริงๆ ผมก็เป็นคนที่ชอบดูหนังของ Marvel อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นว่าเหมือนเขาก็จะมีปล่อยไทม์ไลน์มาว่าปีนี้เขาปล่อยเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีบางเรื่องที่มันจะexclusive เฉพาะใน Disney Plus Hotstar อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าพอ AIS เอามาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราดีใจที่เราจะได้ดูมันแล้ว ชอบ Frozen ครับ เพราะว่าชอบเอลซ่าครับสกายหน้าเหมือนหมีพูห์ครับ เหมือนนี่ <laughs> ไคโลเรนนะครับไคโลเรนใน Star Wars เพราะว่าชอบฮันโซโลมากเลยถ้าไคโลเรนเป็นตัวดีฮันโซโลก็จะไม่ตายใช่ไหมเราก็จะได้เห็นฮันโซโลอยู่ต่อ คง สร้างออกมาแบบหน้าตาเหมือนผมเป๊ะเลยครับ เท่ๆครับ เท่ๆแล้วก็ มีสไตล์แล้วก็ cool ๆนะ ไปอย่าถามเยอะเลย ถามเยอะแล้วเขินไปต่อดีกว่าอยากเล่นกับไอรอนแมนครับ เพราะผมรู้สึกว่าจริงๆแล้ว โรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์เขาเวลาเขาแสดงผมรู้สึกว่าเขาบท บางซีนที่มันอาจจะไม่ได้มีอะไรมาก แต่ว่าเขาเล่นแล้วมันดูมีเสน่ห์แล้วมันดูเท่อะไรเงี้ยถ้าเหมือนอยากลองเอาเคมีของเราไปเข้ากับเขาดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยพิเศษนะครับแพ็กเกจรายเดือนกับ AIS ที่เดียวเท่านั้นนะครับสมัครล่วงหน้าตั้งแต่วันนี้ถึง 27 มิถุนายนนี้นะครับผมเพียงเดือนละ 35 บาทจากปกติ 99 บาทนะครับผมพร้อมรับสิทธิ์เพิ่มอีก 1 เดือนนะครับสมัครเลยกดดอกจัน 111 แล้วโทรออกนะครับผมความพิเศษนี้ Exclusive only on AIS ครับ